Joybos M16 Plus ไม้ถูพื้นระบบสปิน ปฏิวัติการทำความสะอาดบ้าน เปลี่ยนวิธีถูพื้นแบบเดิมๆ ไปกับนวัตกรรมใหม่ Joybos M16 Plus ไม้ถูพื้นระบบสปิน พร้อมถังปั่นแยกน้ำสะอาด สกปรก ทำความสะอาดได้ทั่วถึงแม้ในซอกมุม ถังแยกน้ำสะอาด น้ำสกปรก ออกแบบอัจฉริยะ ไม่ต้องกังวลว่าจะถูพื้นด้วยน้ำสกปรกอีกต่อไป ทำความสะอาดได้หมดจด สุขภาพดี มือไม่ต้องเปียก ไม่ต้องเปื้อน กดเบาๆ เพื่อล้างผ้าถูพื้น กดเร็วๆ เพื่อปั่นแห้ง ระบบกังหันน้ำอัตโนมัติ ทำความสะอาดง่ายดายเพียงปลายนิ้ว หมุนได้ 360 องศา เข้าถึงทุกซอกทุกมุม ใต้เตียง ใต้โซฟา ทำความสะอาดได้ทั่วถึงไม่มีจุดอับ ผ้าถูพื้นไมโครไฟเบอร์คุณภาพสูง 3 ชั้น ดูดซาบสิ่งสกปรก เส้นผม น้ำและน้ำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ใช้ได้ทั้งแบบเปียกและแห้ง จุดเด่นที่คุณจะหลงรัก อัปเกรดแรงดันปั๊มสำหรับการชำระล้าง ทำความสะอาดผ้าถูได้สะอาดกว่าเดิม ด้ามจับเบาและแข็งแรง ถูพื้นได้นาน ไม่เมื่อยมือ ตั้งตรงได้เอง เก็บง่าย ไม่เกะกะ ตัวล็อกไม้ถูแข็งแรงทนทาน ใช้งานได้ยาวนาน ผ้าถูพื้นเกรดพรีเมียม ดูดซาบน้ำได้ดีเยี่ยมทนทาน ช่องเติมน้ำขนาดใหญ่ สะดวกในการเติมน้ำ ระบบฉีดน้ำอัปเกรด ทำจากวัสดุ ABS บวก PP คุณภาพสูง ไม่เสียรูปทรง ใช้งานได้หลากหลาย เหมาะสำหรับทุกพื้นผิว กระเบื้องหินอ่อน ไม้ ลามิเนต กระเบื้องยาง ทุกพื้นผิวในบ้านของคุณ เติมน้ำยาทำความสะอาดได้ เพิ่มความสะอาดและความหอม บ้านสะอาดกว่าที่เคย ถอดล้างทำความสะอาดง่าย ไม่มีมุมอับลดการเติบโตของแบคทีเรีย ขนาดกระทัดรัด จัดเก็บง่าย ไม่เปลืองพื้นที่ ของแท้ 100% จาก Joybos รับประกันคุณภาพ 6 เดือน มั่นใจในการใช้งาน ในกล่องประกอบด้วย ถังน้ำ 1 ใบ ด้ามไม้ถูพื้น 1 อัน ผ้าม็อบถูพื้น 2 ผืน คู่มือการใช้งาน 1 เล่ม ประหยัดเวลาและแรงงาน ทำความสะอาดได้รวดเร็วและง่ายดายกว่าเดิม ให้คุณมีเวลาพักผ่อนมากขึ้น คุ้มค่า คุ้มราคา ลงทุนครั้งเดียวใช้งานได้ยาวนาน ไม่ต้องซื้อไม้ถูพื้นใหม่บ่อยๆ สั่งเลยวันนี้ พร้อมส่งถึงบ้านคุณอย่างรวดเร็ว เพื่อบ้านที่สะอาดสะอ้านตั้งแต่พรุ่งนี้ สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ QR Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ